สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้านสปอนเซอร์ของช่องเราด้วยนะครับ ร้าน Cookie Land Shop ให้บริการเติมเกม Cookie Run และเกมมือถืออื่นๆ เติมได้รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย และที่สำคัญเลยคือประหยัดกว่าคุณเติมเองแน่นอนนะครับ ผมเองก็เติมกับร้านนี้นะ หากใครสนใจเนี่ยสามารถกดไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันเรื่องประเด็นดราม่าค่าพลังของคุกกี้กันอ่าคือผมเองอ่ะเป็นคนที่ฝังตัวอยู่ในกลุ่มของ Cookie Run Kingdom หลายกลุ่มมากๆนะครับ แล้วก็มักจะเจอคนเถียงกัน เรื่องทำไมทีมที่ค่าพลังเยอะกว่า แพ้ทีมที่พลังน้อยกว่า อย่างเช่นอ่าบางคนเนี่ยล้านห้าไปแพ้ล้านสามบางคนล้านสองแพ้เก้าแสนหรืออีกกรณีคือพลังน้อยกว่าออกมาขิงนะครับ ว่าชนะทีมที่พลังเยอะกว่าได้ บางคนอ่าสามแสนชนะหกแสนได้อย่างเงี้ย <laughs> คนก็จะเถียงกันเยอะ เดี๋ยวเราก็มาสรุปให้ฟังนะครับอ่าเริ่มต้นกันที่ค่าพลังสำคัญไหม ส่วนตัวมองว่ามันก็พอมีส่วนบ้าง แต่ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดเว้ย เออ แทบจะไม่สนใจเลยสำหรับผมนะ แทบจะไม่สนใจเลย เพราะมันไม่ใช่สิ่งที่เอาไว้ตัดสินชัยชนะ มันมีหลายปัจจัยมาก ก็ไปดูกันว่าพลังเนี่ยมันจะเพิ่มได้จากตรงไหนบ้างนะครับ อ่า นี่เลย อันดับแรกก็คืออยู่ที่ตัวของคุกกี้เอง มันจะมีในส่วนของเลเวลนะครับ แล้วก็ผง skill การทำดาวคุกกี้ การใส่ท็อปปิ้งให้มันถูกต้อง ตรงเนี้ยพลังจะทำให้สูงขึ้นเรื่อยๆ ตามสิ่งที่เราอัพนะครับ อ่ะก็ว่ากันไป สำหรับตัว candy ค่าพลังก็มีผล ถ้าเราอัพสูงมันก็ช่วยได้ อันนี้น่าจะรู้กัน ต่อไปจะเป็นการเก็บสะสมค่าความสัมพันธ์นะครับ นี่ก็จะมีส่วนเกี่ยวกับพลังคุกกี้ทำให้เยอะขึ้นเรื่อยๆ ทั้งความสัมพันธ์ skin แล้วก็ความสัมพันธ์ของตัวละครด้วย ทั้งสองอย่างเลย นอกจากนั้นจะเป็น buff ต่างๆภายในเมืองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าแลนด์มาร์คที่เพิ่มพลังได้ หรือจะเป็นการอัพวิจัย อันนี้ก็มีส่วน หรืออีกอย่างจะเป็นตรงนี้นะครับ วิหารอ่ากดเข้าไป นี่เลย ยิ่งเลเวลสูงมันก็จะทำให้พลังคุณสูงขึ้นด้วย นอกจากนี้ก็มี guild guild ก็ช่วยได้นะครับ ยิ่งกิลคุณดีเท่าไหร่ มันก็จะทำให้อันดับคุณดีขึ้น พลังคุณสูงขึ้นด้วย หมดยัง น่าจะหมดแล้ว แล้วที่เนี้ยค่าพลังสูงกับค่าพลังน้อยทำไมมันถึงแบบบางคนแพ้บางคนชนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ อ่า เอาตัวไหนดี เอาตัวไหนดี อันดับแรกทำไมถึงค่าพลังสูง เอางี้ก่อนดีกว่า อ่ะกล้าหาเลยทำไมถึงค่าพลังสูงนะครับ ท็อปปิ้งมีส่วนมาก นั่นก็คือการลองใส่ท็อปปิ้ง อ่ะทุกคนดูนะ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า แสนกว่า พอเราใส่เป็นโจมตีไปปุ๊บ มันจะเปลี่ยนทันทีเลย อ่ะคอยดู อ่ะเกิดอะไรขึ้น เปลี่ยนเป็น หนึ่งสี่สองเจ็ดหนึ่งเก้า นะครับ อันนี้แค่แบบใส่ท็อปปิ้งก็เพิ่มไปประมาณหนึ่งแล้ว ถูกไหม แล้วผมกล้าพูดเลยว่า ทีมที่พลังสูงเวอร์วังเนี่ย ไม่ได้น่ากลัวเลย ออกจะไปทางกากซะด้วย อ่ะ มันมีเหตุผลรองรับ นั่นก็คือ ทีมที่ค่าพลังสูงจนเกินไป มักจะเป็นทีมที่ใส่ท็อปปิ้งแบบเน้นพลังโจมตีอย่างเดียว อาจจะไม่มีไอ้นี่เลยค่าลดความเสียหายเลย หรือบางคนอาจจะมีแต่ตัว damage นะครับ เดี๋ยวเราจะลองให้เข้าใจง่ายขึ้น อ่า แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวตีกับ ไอ ดี ตัวเองก็ได้ <laughs> นี่กดเข้าไป พลังทีมที่อีก ไอ ดี ของผมนะครับ จะอยู่ที่ล้านสอง เดี๋ยวผมจะเซตทีมที่แบบพลังเวอร์วังให้แบบจัดจัดจ้านๆ อ่า การจะทำให้ทีมพลังสูงนะครับ ง่ายมากเลย แค่คุณใส่ตัว damage เว้ย เท่านั้นจริงๆ ตัวที่ damage เยอะที่สุดนะครับ อ่า ผมจะลองใส่ให้ดูนะ น้ำหมึกหนึ่งตัว เอสเปรสโซ่แวมไพร์นะครับ แล้วก็นี่ แล้วก็นี่ ทีนี้คุณจะได้ทีมที่พลังเวอร์วังมาก เห็นไหม สองล้านกว่า อ่ะ ทีนี้เราตีให้ดูเลย สองล้านกว่า อ้าว หุ้ย บางตัวยังไม่ใส่ท็อปปิ้งด้วยนะ <laughs> ยังเพิ่มได้อีก ยังเพิ่มได้อีกนะครับ อ้าว แบบนี้เลย อ่ะ เอาให้มันสุด สองล้านห้า สงสัยกันใช่ไหม เดี๋ยวเราจัดให้นะครับ แบบนี้ เป็นเท่าไหร่ สองล้านห้าหมื่น สองล้านห้าแสนสี่หมื่นแปดพันนะครับ เดี๋ยวลองตี ผมกล้าพูดเลยว่า ทีมพลังเวอร์ๆนะครับ ไม่ได้มีความน่ากลัว แล้วก็เป็นทีมที่ล้มได้ง่ายมาก อ่ะ ดูนะ เพราะอะไร ตัดสินกันเอาเอง เนี่ย เห็นภาพไหมครับ พลังห่างกันเท่าตัว แต่ทำไมเราถึงสู้ไม่ได้ คุณลองสังเกตฝั่งนู้นกับฝั่งเรา มันมีจุดสังเกตหลายจุดมาก นั่นก็คือการวาง combo แล้วก็การจัดทีมให้มันถูกต้องนะครับ ทำไมทีมของเราเนี่ยพลังเยอะกว่าถึงได้แพ้ ก็อย่างที่บอกว่าเขาเนี่ยจัดทีมได้เป๊ะกว่าเรา มีตัวที่มันสนับสนุนทีมโดยรวมนะครับ อย่างทีมฝ่ายตรงข้ามเนี่ยทีมอีก ไอ ดี ของผมนะ มีตัวแท้งใช่ไหม มีฟินองเซียคอยแท้งคอยซับทีมได้ มีชาวคอยวาง combo แล้วก็มีราชินีกับซอเบทำ combo แช่ด้วยกัน มีตัว heal แต่ของเราเนี่ยสมดุลอยู่ตรงไหนอะไม่มีเลย มีแต่ damage แล้วก็ยังไม่ทันได้ออก skill ตายแล้ว ถูกไหม ถูกไหมครับ ดังนั้นค่าพลังไม่ใช่สิ่งที่เอาไว้ตัดสินทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะแน่นอน ถ้า rank ระดับสูงเนี่ยมันก็จะมีส่วนบ้าง อย่างเช่นแบบสิบดาวทุกตัวเออ มันดูแล้วสมเหตุสมผลแบบเนี้ยเออดู มันเป็นไปได้ดูว่าเขาเนี่ยเป็นค่าพลังจริงๆ ไม่ได้แบบแปลกๆ ก็อันนั้นอะพอที่จะอ่ะโอเคดูได้ แต่อย่างเราเนี่ยมันเวอร์วัง แล้วก็ไม่ได้แบบสมเหตุสมผลแบบนี้ไม่มีประโยชน์นะครับ การจะทำให้ทีมดีไม่ใช่ค่าพลังแต่อยู่ที่การจัดทีมให้เป๊ะ เดี๋ยวเราก็จะลองเซตให้อ่ะใส่มันม่วงไป ทีนี้ค่าพลังจะลดลงเรื่อยๆ เพราะเราเอาตัวแบบตัวแท้งมา ไอตัวพวกนี้ค่าพลังมันจะไม่สูงนะครับ มันจะน้อยกว่าตัว damage แต่ทีมเราจะได้สมดุลมากขึ้น ดังนั้นการที่เราจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ มันอยู่ที่การจัดทีมเป็นส่วนใหญ่มากกว่า สมัยก่อนอ่ะ ผมเล่นทีม สมัยนั้นนะพลังน่าจะอยู่กันที่ แปดแสน เก้าแสน มั้ง เออ ในช่วงที่ patch นางฟ้าทะเลราชินีอ่ะประมาณนั้น เออ น่าจะใช่ ในช่วงนั้นนะครับ พลังจะอยู่ประมาณ เจ็ดแสน แปดแสน แต่ผมอะใช้ทีมแต่ทีมตีไว ซึ่งทีมตีไวส่วนใหญ่จะไม่มีตัว damage แบบจัดจ้านเลยเต็มที่จะมีมาร์ทแลนด์ไลแลก แล้วก็ตัว support หลายตัวทำให้พลังอะอยู่ที่ประมาณ สี่แสน ห้าแสน แต่พลัง สี่แสน ห้าแสน ชนะพลัง เจ็ดแปดแสน ได้เกือบจะทั้งหมดนะครับ เพราะการวาง combo ดังนั้นคุณต้องวาง combo ให้ดี อ่ะเดี๋ยวลองเซตให้ดู เอาแบบ มาตรฐานละกัน ส่วนตัวแล้วผมแบบเปลี่ยนทีมไปเยอะมากนะ เออ ไม่ค่อยได้เล่นทีมที่เหมือนกับใครนะครับ อ่า เอาเป็นนี่ก็ได้ อ่ะ ใส่ไปปุ๊บปุ๊บ ทีเนี้ยค่าพลังจะลดลงเรื่อยๆนะครับ ตามสิ่งที่เราใส่ไป ถ้าเราใส่ตัวแท้งเยอะเท่าไหร่ ค่าพลังก็จะลดลง เพราะว่าตัวแท้งเนี่ย อ่า พลังโดยรวมนะครับ มักจะน้อยกว่าตัวที่เป็นตัว damage เหมือนกันตัว heal ตัว support ต่างๆ ค่าพลังมักจะน้อยกว่าตามศักยภาพของสายนะครับ แต่ทีมจะลงตัวกว่า นี่กลับไปใส่ บี ที เอส นะครับ อ่า ตัวนี้ เห็นไหม ค่าพลังกลับมาล้านสอง หนึ่งสองหก ห่างจากเมื่อกี้เท่าตัวเหมือนกัน เออ ประมาณนี้เลย เนี่ย แล้วทีนี้ combo ต่างๆ มันก็จะออกมา อาจจะไม่ได้ชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันก็ยื้อเกมได้ดีขึ้น ไม่ตายในรอบแรกเหมือนกับเมื่อกี้แล้ว อ่ะทุกคนดู เห็นไหมครับ เมื่อกี้เรายังไม่ทันได้ทำอะไรเลย แต่แพ้แล้ว อ่ะ สรุปเลยตรงนี้ ทำไมค่าพลังสูงกว่าถึงแพ้ได้ ก็ตามที่เราเล่ามาทั้งหมดนะครับ เพราะค่าพลังสูงกว่า บางคนจัดทีมมั่ว เอาแต่ตัว damage ใส่ หวังให้ค่าพลังเนี่ยสูงเวอร์วัง เอาไปไล่ตีคนอื่น ผมบอกเลยไม่มีประโยชน์ จริงๆ จัดทีมให้พลังสมดุล จัดทีมให้อ่าพลังเป็นไปตามความเป็นจริง มีตัวแท้ง มีตัว sup มีตัว heal นะครับ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเอง อ่านี่ผมไม่ได้เล่นทีมนี้เป็นหลักนะ แค่ตีให้ดูกับ ไอ ดี ตัวเองนะครับ พอจะเห็นภาพไหม เออพอจะเห็นภาพไหมครับ แล้วบางคนที่ค่าพลังน้อยกว่าทำไมถึงชนะได้ ก็เหมือนกัน คุณจัดทีมดี ไอคนที่มาตีคุณอะจัดทีมมั่ว จัดทีมพลังเวอร์วัง หรือถ้าเขาจัดทีมถูกอาจจะเป็นอย่างที่เราเกริ่นไว้ในช่วงแรกก็คือ ไม่มีอะไร เขาแค่ใส่ท็อปปิ้งโจมตีนะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองให้ดูอีกหนึ่งอย่างที่หลายๆคนเนี่ยสงสัยกัน อ่า เมื่อกี้ตัวไหนกล้าหาญใช่ไหม กล้าหาญนะครับ เราจะมีอยู่สองเซต เซตนี้จะเป็นลดความเสียหาย เราใส่ไปพลังจะเป็นหนึ่งสองแปด ใช่ไหมครับ แต่อีกเซตเนี่ยจะเป็นโจมตีเป็นหนึ่งสองสี่ เห็นไหมครับว่าเซตท็อปปิ้งที่ใส่มีผล ถ้าคุณใส่พวกโจมตีหรือว่า cool time เนี่ยค่าพลังมันจะโดดๆหน่อย พอค่าพลังโดดปุ๊บเรารู้แล้วว่าคนเนี้ย เฮ้ย น่าจะใส่โจมตีแน่ตัวมึงเปราะแน่เลย เพราะว่าลดความเสียหายจะต่ำแบบนี้ตีง่าย ส่วนตัวผมจะมองว่า อ่าถ้าทีมแบบโอ้โหดาวเยอะค่าพลังน้อยเนี่ยโอ้โหทีมนั้นคือของแน่นจริงแล้วก็น่ากลัว หรือบางคนถ้าเกิดว่าดาวแน่นจริงแล้วก็โอ้โหของแน่นมากๆ แล้วค่าพลังเวอร์วัง อันนั้นสันนิษฐานได้ว่าอาจจะเป็นเน้นแบบท็อปปิ้งโจมตีแน่นๆ อันนั้นก็น่ากลัวไปอีกแบบหนึ่ง อาจจะตูมเดียวแตก ดังนั้น ค่าพลังไม่ใช่สิ่งที่เอาไว้ตัดสิน มีหลายปัจจัยมากตามที่เราเล่ามาทั้งหมดนะครับ หวังว่าวันนี้ทุกคนจะเข้าใจแล้วก็เลิกเถียงกันเรื่องพลัง เรื่องทีมพลังเยอะกว่าแพ้พลังน้อยกว่านะครับ อ่า ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ